สาม
สวัสดีค่ะแหม่มมาโคนี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งเคสนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ ก็คือมีลูกค้าเนี่ยค่ะสนใจบ้านค่ะพิกัดโซนมาบตาพุดค่ะ ตอนนี้มีข่าวดีนะคะ ทางโครงการของเราเดอะมาโคนี่ค่ะ มีโครงการบ้านเดี่ยวมือหนึ่งนะคะ พร้อมโอนเลยค่ะ ที่มาบตาพุดนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถได้ 2 คัน แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะคะ มีหลาย พื้นที่ให้ลูกค้าเลือกเลย เริ่มตั้งแต่ 40 กว่าตารางวาถึง 1 งานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กำลังมองหาพิกัดโซนตลาดลานปูนมาบตาพุดนะคะ สนใจลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสนใจอยากได้บ้านโซนมาบตาพุดนะคะ ก็แนะนำนะคะ หลังนี้ไปเดอะมาโคนี่เลสเปกนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าไปดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ปรึกษาว่าพี่คะหนูมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คืนรถไปแล้วก็มีค่าเรียกเก็บค่าส่วนต่างการคืนรถนะคะ เป็นยอดเงินอยู่ไม่เกิน 300,000 บาท ซึ่งตรงนี้ค่ะณปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าสถานะนี้นะคะอยู่ในสถานะแบ็คลิสต์นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าแบ็คลิสต์คือ 1 ลูกค้ารู้แล้วว่าตัวเองมีการคืนรถ แล้วก็ทางบริษัทที่เอารถไปคืน เราเอารถไปคืนเขาเนี่ยค่ะเขาแจ้งมาว่ามียอดส่วนต่างต้องจ่าย แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไประยะหนึ่งไม่ได้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะรู้ เป็นนัยๆแล้วว่าเอ้ยเราอาจจะมีโอกาสติดแบ็คลิสต์ก็เลยถ้าจะให้ชัวร์ค่ะ แนะนำนะคะให้ลูกค้าที่มีปัญหาประมาณนี้คือมีหนี้แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อแล้วบริษัทเจ้าหนี้อาจจะไม่ได้ติดต่อเราแต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะยังติดค้างหนี้สินอยู่นะคะ แนะนำว่า ให้หายคลายกังวลใจนะคะ ไปตรวจเครดิตบูโรค่ะ ซึ่งวิธีการตรวจเครดิตบูโรนะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ถ้า ลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ถ้าไม่สะดวกเนี่ยสามารถที่จะขอเครดิตบูโรออนไลน์ได้เลยนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยค่ะ มีแอปพลิเคชันนะคะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งจะตรวจได้เฉพาะบางธนาคารนะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะคะว่าขั้นตอนการขอเครดิตบูโรนะคะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเครดิตบูโรที่ขอผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันของแอปธนาคารในโทรศัพท์เนี่ยได้ธนาคารไหนบ้างนะคะ พิมพ์เข้าไปว่าขอเครดิตบูโรผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ ใน Google เขาก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ ตรวจเครดิตบูโรผ่าน mobile banking นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสามารถตรวจผ่าน mobile banking ในโทรศัพท์เราอะได้ธนาคารไหนได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีธนาคารนั้นอยู่ในโทรศัพท์ เราก็ไม่สามารถที่จะขอได้นะคะ เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ย1บัญชีได้1หมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้ามีบัญชีธนาคารกรุงเทพ ธนาคาร ออมสิน ธนาคารกรุงไทยค่ะ ธนาคารทหารไทยค่ะ ธนาคารเกียรตินาคิน แล้วก็ตอนนี้เพิ่มธนาคารไทยพาณิชย์เข้ามาด้วยนะคะ ถ้ามีแอปพลิเคชันของธนาคารดังกล่าวนะคะ สามารถกดเข้าไปขอเครดิตบูโรในแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เสียค่าใช้จ่าย 150 บาทนะคะ เขาจะส่งมาให้เราทางอีเมลนะคะ ภายใน 1-3 วันทำการ ซึ่งเรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ธนาคารนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีแอปพลิเคชันของธนาคารดังกล่าวในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ที่เป็นของลูกค้าใช้อยู่นะคะ ลูกค้าก็ สามารถไปขอได้ค่ะ ที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะของแต่ละธนาคารในแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกธนาคารเนี่ยสามารถขอเครดิตบูโรได้นะคะ กรณีที่ลูกค้าจะเดินไปขอที่เคาน์เตอร์ธนาคารเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเปิดสมุดบัญชีนะคะ เดินเข้าไปที่ ตู้กดบัตรคิวอะค่ะ กดคำว่าอื่นๆก็ได้ หรือว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเขาว่ามาขอเครดิตบูโรนะคะ ก็ให้นำบัตรประชาชนตัวจริงไปค่ะ ต้องเป็นเจ้าตัวไปทำเท่านั้นนะคะ มอบอำนาจไม่ได้นะคะ แล้วก็ไปรอคิว เจ้าหน้าที่เขาก็จะ เรียกให้เราไปกรอกข้อมูล แล้วก็ชำระเงิน 150 บาทเหมือนกัน แต่ธนาคารไหนบ้างที่สามารถไปขอเครดิตบูโรผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารได้นะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สามารถเข้าไปได้เลยทุกธนาคารนะคะ แต่ตรงเนี้ย เสียค่าใช้จ่าย 150 บาทเช่นเดียวกัน แต่ระยะเวลาที่ลูกค้าจะได้รับเอกสารเครดิตบูโรเขาจะส่งมาให้ทางไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ไทย ซึ่งตรงนี้ต้องมีคนที่เซ็นรับเอกสารนะคะ ถ้าไม่มีคนเซ็นรับเอกสารจะถูกส่งกลับมาที่สำนักงานเครดิตบูโรแห่งชาติทันทีนะคะ ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด 7 วันทำการนะคะ ถือว่าก็ถ้าลูกค้าบางคนที่อยากจะรวดเร็วนะคะ ก็อาจจะต้องใช้วิธีไปเปิดสมุดบัญชี แล้วก็สมัครผ่านออนไลน์ก็อาจจะสะดวกกว่านะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหน ซึ่งถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าขั้นตอนการขอเครดิตบูโรแห่งชาติ ตรงนี้มีข้อดีอย่างไรนะคะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่แบบ ไม่แน่ใจอะกังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกู้ซื้อบ้านจะมีปัญหาเรื่องหนี้เก่าที่ยังเป็นแบล็คลิสต์ไหมหรือมีหนี้ค้างอะไรไหม ก่อนที่เราจะดำเนินการเราวิเคราะห์ตัวเองก่อนก็ได้นะคะว่าเรามีรายได้เท่านี้แต่ไม่แน่ใจว่ารายจ่ายอาจจะช่วงสมัยที่เรายังอายุน้อยๆเป็นวัยรุ่นอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินต่างๆแล้วอาจจะลืมๆไปว่าเอ๊ะเราเคลียร์หมดหรือยังนะคะก็ลองตรวจสอบคุณสมบัติในการยื่นกู้ของตัวเราเองก่อนได้นะคะง่ายๆนะคะแค่เพียงมีแอปในโทรศัพท์มือถือหรือถ้าไม่มีก็ไปขอที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะคะซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะเคสนี้ที่เราเอามาคุยกันนะคะก็ ตรงนี้ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องคนที่เขาสอบถามก็ไปขอเครดิตบูโรมาก็ปรากฏว่าเป็นแบ็คลิสต์จริงๆซึ่งในแบ็คลิสต์เนี่ยเขาจะขึ้นตัวอักษรแจ้งสถานะแบ็คลิสต์เนี่ยหลายตัวเลขมากเลยถ้าลูกค้าได้รับเอกสารตัว เครดิตบูโรแล้วอ่านแล้วไม่เข้าใจสามารถที่จะถ่ายเป็นรูปนะคะติดต่อเข้ามาเราผ่านช่องทาง LINE หรือ inbox เข้ามาในเพจก็ได้นะคะช่องทาง LINE ก็ @ID 0933962949 ค่ะหรือในเพจนะคะบ้านระยองเดอะมาร์โคนีก็ได้ซึ่งทางเราอาจจะมีหลายเพจนะคะเพจที่มีคำว่าเดอะมาร์โคนีลูกค้าทักมาได้เลยหรือถ้าด่วนโทรมาเลยค่ะ 0933962949 แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาเดี๋ยวทางเราวิเคราะห์ให้ว่าได้เอกสารมาแล้วมันเป็นข้อมูลประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้ตกลงเราแบ็คลิสต์ไหมปกติไหมหรือรอชำระหนี้หรือว่าขึ้นศาลบังคับคดีนะคะตรงนี้ทางเราวิเคราะห์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านโซนไหนก็ติดต่อทางเราเข้ามาได้นะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการ วิเคราะห์เอกสารต่างๆการเตรียมเอกสารต่างๆนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้ของเราบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ